เมื่อ 4 ปีก่อน ผมทำงานเป็นแอดมินอยู่ที่บริษัทของเล่นแห่งหนึ่งในอำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีครับ โดยที่นี่จะมีตึกสำนักงานใหญ่ กับตึกโชว์รูมของเล่นตั้งอยู่ห่างกัน 2-3 ซอย ผมได้ประจำอยู่ที่โชว์รูมเพื่อคอยต้อนรับลูกค้า ซึ่งก็ไม่ได้มีลูกค้ามาบ่อยนัก ลักษณะตึกโชว์รูมจะเป็นอาคารพาณิชย์ 4 ชั้น ชั้นล่างเป็นห้องโถงใหญ่ทำเป็นโชว์รูมของเล่นเด็ก และมีกั้นห้องเล็กๆ เป็นออฟฟิศของผม ผมทำงานที่นี่ได้ 1 เดือน แต่ยังไม่เคยได้เจอเพื่อนร่วมงานในตึกนี้เลย เพราะผมอยู่ประจำชั้นล่างคนเดียว จะได้ยินแต่เสียงคนงานทำงานอยู่ชั้นบนตลอด แต่ผมก็ไม่ได้อะไร คิดว่าเขาคงจะต่อเติมทำออฟฟิศเพิ่มนะครับ ที่ตึกนี้สามารถเข้าได้2ทาง คือทางด้านหน้าและด้านหลังตึก ซึ่งตัวผมเองก็ยังไม่เคยเข้าออกด้านหลังหรือขึ้นชั้นบนตึกเลย ทุกวันทำงานเสร็จก็กลับ จนมาวันหนึ่งผมมีนัดกับแฟนจะไปเที่ยวกันหลังเลิกงาน แฟนผมมาหาที่โชว์รูม และเผอิญปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำ ผมจึงบอกไปว่าห้องน้ำอยู่ใต้บันไดหลังออฟฟิศ แฟนผมก็เดินไป สักพักอยู่ๆแฟนผมก็วิ่งกลับมาทำหน้าตาตกใจ บอกผมว่าเขาได้ยินเสียงอะ ผมถามกลับไปว่าเสียงอะไร แฟนผมบอกไม่รู้เหมือนกัน แต่เหมือนเสียงคนเดินลากเท้าอยู่ชั้นบน ผมเลยบอกไปว่าไม่มีอะไรหรอก เขาทำงานที่นี่มาเดือนนึงแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเลย ป่ะเดี๋ยวเขาไปเป็นเพื่อน แล้วผมเดินไปห้องน้ำเป็นเพื่อนแฟนผม คราวนี้ชัดเลย ได้ยินทั้งคู่เลยครับ เป็นเสียงแบบนั้นจริงๆ เสียงเหมือนคนลากเท้าบนพื้นปูนสักๆครับ ได้ยินประมาณ3ครั้งติดๆกัน ดังมาจากชั้นบน ผมก็เริ่มใจไม่ดี เพราะช่วงเย็นๆแบบนี้คนงานก็น่าจะไปแล้ว ผมเลยตัดสินใจขึ้นไปดูชั้นบน และก็ถึงกับขนลุกเลยครับ เพราะชั้นบนนี่โล่งเหมือนตึกร้าง ไม่มีร่องรอยการก่อสร้างอะไรเลย ผมรีบลงมาและบอกแฟนว่าให้ไปกัน ไปเข้าห้องน้ำที่อื่นดีกว่า กลัว ตอนนั้นผมแบบฟุ้งซ่านมากครับ เพราะผมยังต้องมาทำงานที่นี่คนเดียวทุกวัน แล้วเสียงที่ได้ยินมันคืออะไร ผมทำอะไรไม่ถูก รีบปิดโชว์รูมทันที และระหว่างที่ผมกำลังล็อกประตู ผมตัดสินใจว่าเอาวะ เอาให้ชัดไปเลยว่าอะไร ผมพูดในใจว่า ถ้าเป็นผีจริง ทำให้ผมรับรู้ที แต่อย่าให้กลัวนะ แล้วพรุ่งนี้จะทำบุญไป ยังไม่ทันพูดจบเลยครับ ลูกบิดที่ผมจับอยู่ มันเหมือนมีคนมาเขย่าอยู่อีกฟากนึงครับ ตอนนั้นกลัวมาก ในใจคิดแต่ว่าพรุ่งนี้จะทำยังไงดี จะทำงานได้ไหม สรุปแล้ววันรุ่งขึ้น ผมลางานไปทำบุญกรวดน้ำเลยครับ แล้วพอวันถัดมาผมก็ต้องใจสู้มาทำงาน ระหว่างวันทำไปก็ระแวงไป มีความรู้สึกเหมือนมีคนคอยจ้องดูเราอยู่ตลอด ไม่รู้ว่าผมหลอนไปเองหรือเปล่านะครับ ผมก็ได้แต่เปิดเพลงดังๆ เพื่อกลบความรู้สึกตัวเอง แต่ไม่เป็นผลครับ ผมยังคงรู้สึกแบบนั้นอยู่ตลอด จนผ่านไปได้วันสองวัน ผมปิดโชว์รูมกำลังจะกลับ มีเด็กๆแถวนั้นราว 5-6 คนมาเล่นกันที่หน้าตึก เล่นซ่อนแอบกัน แล้วมีเด็กคนนึงพูดขึ้นมาว่า อย่าเข้าไปเล่นในนั้น มีคนตาย ผมได้ยินเข้านี่ขนลุกซู่เลย ผมรีบเดินไปถามน้องคนนั้นว่า รู้ได้ยังไงว่ามีคนตาย น้องเขาบอกว่า มีคนงานทาสีที่ตึกนี้ตกลงมาตาย เขารู้กันทั้งนั้นแหละพี่ไม่รู้เหรอ ผมนี่อยากจะลาออกซะเดี๋ยวนั้นเลยครับ ผมนี่ย้อนกลับไปช่วงทำงานแรก ๆ ที่เข้าใจว่ามีคนอยู่ชั้นบน เพราะได้ยินเสียงทุกวัน ไม่คิดเลยว่าตึกนั้นมีผมอยู่คนเดียว มีครั้งหนึ่งก๊อกน้ำในห้องน้ำมันหลุดออกมาเอง น้ำนองไปหมด ผมตามช่างมาจากตึกสำนักงานใหญ่ แต่กว่าจะมากันได้ต้องให้โทรตามตั้งหลายรอบ ที่แท้เพราะไม่มีใครอยากมานี่เอง ทุกวันนี้ผมผ่านตึกนั้นเห็นปิดประกาศขายอยู่ แต่ก็ยังขายไม่ได้นะครับ เป็นใครก็คงต้องลาออกค่ะ เล่นส่งมาอยู่กับผีเป็นเดือนๆแบบนี้ ใครที่ทำงานในตึกเก่าๆ หรือโชว์รูมเงียบๆ ลองสังเกตเสียงจากชั้นบนดูนะคะ ว่าใช่เสียงคนจริง ๆ หรือเปล่า ถ้าชอบเรื่องหลอนๆ แบบนี้ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ